มา เย้ เอาถอยหลังทีนี้ถอยหลังขึ้นไป ไม่อะไรขึ้นก่อน ขึ้นแล้วก็กดตัวนี้ เอาถอย กด กดแล้วก็กดเหมือนเดิม นั่งลงค่ะกดตรงนี้ กดตรงนี้เหมือนเดิมตรงนี้นี่นี่ดูมือแม่ อันนี้กดตรงนี้เอาจับตรงนี้ อ๋อไม่เอาใส่ เอาเร็วๆใส่เข้าไป อ่ะ ใส่ไม่เหมือนบ้านเมืองนะคะอ่ะจับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กดเหมือนเดิมลูก เอออ่ะกดเหมือนเดิมกดกดที่เดิมโอเค กดแรงๆอ้าว กดแรงๆ ถอยหลังนะนี่ถอยหลังถอยกดอีก เออถอยกดอีก แรงๆ เอาเดินหน้า เดินหน้ากดตรงนี้ อันนี้ถอยหลังกดเดินหน้ากดตรงนี้นะ โอเคมา เย้ ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ โอเค บาย ไปเอาน้องมาขึ้นด้วยไป น้องอยู่ไหน ไม่มีมีแค่นั้นแหละลูกเอามาขึ้นเลย บอกน้องนั่งดีๆ นั่งดีๆนะ